โอ้มันอาบน้ำแล้วเหรอวะ
จวดจวดเอาคืนเลย สวัสดีครับ พ่อพี่น้องมาพอกับอีสานบ้านสวนแล้วครับ วันนี้อีสานบ้านสวนที่พามาเก็บผักบุ้งครับผมพี่น้อง เก็บผักบุ้งไปผัดเผ็ดครับเห็น เนี่ยปอมว่าผักบุ้งอยู่หน้าหลายครับบ่อยลงมาครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิหน่อยหลายครับผักบุ้งครับ
มาทางนี้
โอ้ย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
แม่ ผู้ใดบอกอยากได้นี่หบอกคนมาเก็บเอาโลดเด้อ หันสิหลายป่านนี้ หันสิงามป่านนี้
ให้เก็บเลยน้อง
อืม เห็นบ่พ่อกับแม่เด็ดอยู่นี่
นี่นี่ยอดซ้ำนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่
เอายอดงามๆ
นี่ครับยอดงามๆนี่
เลี้ยวเบิ่งแม่หันแม่งามซ้ำใดก็เด็ดยอดงามซ้ำนั่น
โอ้คือสิหายากอยู่บางช่วงครับซั่น ครับพี่น้องผู้ใดอยากเอาผักบุ้งขาวครับลงมาเอาได้เลยครับผมพี่น้อง หลายครับครับ
ปลอดสารนี่นี่
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ล้างผักเรียบร้อยแล้วครับผม เข้าสู่การปรุงแล้วครับ แม่บ้านเขากำลัง ปรุงครับทำการปรุงครับพี่น้อง
มันบ่เข้าเด้ มันหลาย
พอดี น้องน้ำมนต์ว่าอยากใส่หมูนำครับพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้สงสัยจะบ่ได้เป็นไฟแดงแล้วครับจะเป็นผัดผักบุ้งใส่หมูนี่แหละครับ นี่ฮะ สูตรของเขาก็คือสิใส่
แต่กูอย่างที่มันเค็ม
ทุกอย่างนะครับ
ขนาดแม่อยู่ไส
ซะก่อนนะครับเฮาจังสิเอาลงผัดเทื่อเดียวนะครับผม
เต้าเจี้ยวแม่อยู่ไส เต้าเจี้ยวเบิ่งกันนะ เต้าเจี้ยวกัน
อ่าอันนี้คือเครื่องเขาครับพี่น้อง หมูนะครับ พริก ใส่พริกนิดหน่อยครับผม
ใส่หลายบ่ได้มันเค็ม
เต้าเจี้ยวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่หลายมันเค็ม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ เดี๋ยวแบ่งไว้
แค่แล้ว มันหลายโพด อืมมันคือบ่ได้นะมันผักหลายโพด
อ่าลงไปแล้วครับพี่น้องลงไปแล้ว ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องสำหรับผัดผักบุ้งครับปลอดสารครับพี่น้อง เฮ้ยสวยงามครับครับผม นี่ ผักบุ้งเก็บไม้ตรงหน้าเจ้าของครับผม ผักบุ้งขาวครับ บอกเลยเลยว่า สุดยอดแล้วครับฝีมือแม่บ้านเฮา
หยากวกๆเลยค่ะ
เชฟกระทะซอสครับ วางไว้งัวเหยียบครับเลยกระทะซอสครับ
ตักภูเขามันหยา นี่
อืม
กรอบ
จะค่อยเทลงไปเอ้ย เฮ้ยมันจะแสบครับพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังกินอีกวะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิป ผัดผักบุ้งนะครับก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้แล้วครับพี่น้องจังไรก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube อีสานบ้านสวน และก็ช่องเพจอีสานบ้านสวนเพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับมาเด้อครับกินข้าวนำกัน